สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Version RO 2.0 ทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่เล่นอยู่ใน Server C ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมนะครับ กับ คุณสมบัติสะท้อนนะของ การ์ดใบใหม่นั่นเองนะครับ สำหรับคุณสมบัติการสะท้อนที่จะทดสอบในวันนี้นะครับ ก็ จะทดสอบ ร่วมกับ อุปกรณ์สวมใส่นะครับ แล้วก็ สกิลบางสกิลนะครับนะ การทดสอบคุณสมบัติการสะท้อนของการ์ดเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะใช้ 2 อาชีพในการทดสอบนะ นั่นก็คือRoyal Guard นะครับ แล้วก็ Hero Class Bell นะ ในส่วนอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็สกิลที่เราจะใช้ทดสอบร่วมกับ การ์ดที่มีคุณสมบัติสะท้อนก็มีตามนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดการทดสอบกันเลยนะครับ และท้ายสุดนะครับหลังจากที่เราทดสอบคุณสมบัติการสะท้อนเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็มาดูกันว่า คุณสมบัติสะท้อนเหล่านี้มันสามารถ ใช้งานร่วมกันได้หรือไม่นะครับ และในครั้งนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบคุณสมบัติที่ 3 ของการ์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการทดสอบครั้งที่แล้วนั้น ผม ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่า ทดสอบออกมามันไม่เห็นผลชัดเจนนะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับก็ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งในส่วนของคุณสมบัติที่ 3 นะครับ แล้วก็ มาดูคำตอบกันว่า คุณสมบัตินี้มันทำงานอย่างไงนะครับ ในส่วนคุณสมบัติที่ 3 ของการ์ดนั้นในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะอ้างอิงจากความเข้าใจของตนเองนะครับ นั่นก็คือว่า เมื่อศัตรูที่โจมตีเรานะครับ สมมติว่าโจมตีด้วย skill นะครับ แล้วก็ skill นั้นนะครับทำให้ตัวเราติดสถานะผิดปกตินะครับนะ หลังจากที่ตัวเราติดสถานะผิดปกติแล้วนะครับ เมื่อศัตรูนั้นโจมตีมาที่ตัวเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวสถานะผิดปกติที่ติดตัวเราอยู่นะครับ มันก็จะ สะท้อน1ครั้งกลับไปยังศัตรูที่โจมตีเรานั่นเองนะครับ สิ่งที่ได้จากการทดสอบในครั้งนี้นะครับ เราก็มาสรุปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ skill Reflect Shield นะครับของRoyal Guard นั้นนะครับ ไม่สามารถสะท้อน การโจมตี ทางกายภาพระยะประชิดนะครับของ Hero Class Bell ได้นะ การใช้งานร่วมกันระหว่าง การ์ดสะท้อนนะครับกับ อุปกรณ์สวมใส่ที่มีผลการสะท้อนนะครับ ทั้งสองอย่างสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับนะ เมื่อใช้งานร่วมกันแล้วนะมันก็จะทำให้ ผลของคุณสมบัติหรือเอฟเฟกต์นั้น มันก็ จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ คุณสมบัติที่ 3 ของการ์ดนะครับนะ ก็ได้ทดสอบ ให้ดูไปแล้วนะครับ ผลที่ออกมานั้นนะครับก็ตาม ที่ได้ทดสอบให้เห็นนะครับนั่นก็คือว่า เมื่อตัวเราติดสถานะผิดปกตินะครับนะ และถ้า ศัตรูโจมตี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวสถานะผิดปกติที่ติดตัวเราอยู่นั้นมันก็จะ สะท้อนกลับไป ยังศัตรู นั่นเองนะครับ สำหรับการทดสอบคุณสมบัติการ์ดกับอุปกรณ์สวมใส่นั้นนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ